ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้า คงจะแซ่บเนาะ ของบ้านเราแถวบ้านแพ้วเขาปลูก จะพาไปชิม องุ่นจิ๋ว ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาด ลูกเล็กมากเลยอ่ะ จะเอาไปเด็ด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 เสร็จแล้วก็ไปคลุกใส่พริกป่น ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้า คงจะแซ่บเนาะ แต่กรอบ กรอบมากๆ เมื่อวานถามเขาอยู่ว่าพันธุ์อะไรแต่จำไม่ได้ ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้า คงจะแซ่บเนาะ มากเลยนะ เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวจะไปเด็ดเด็ด เด็ดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า กิน เอาไว้แก้ง่วงตอนบ่ายนะคะ เปรี้ยวมากๆแต่พ่อค้าบอกแล้วแหละว่าเปรี้ยว ก็เลย ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้า คงจะแซ่บเนาะ เปรี้ยวมากๆแต่พ่อค้าบอกแล้วแหละว่าเปรี้ยว ก็เลยเปรี้ยวมาก เปรี้ยว เปรี้ยวมาก เปรี้ยว ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาด แต่กรอบ กรอบมากๆ เมื่อวานถามเขาอยู่ว่าพันธุ์อะไรแต่จำไม่ได้ โอเคค่ะบ๊ายบาย ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาดซื้อมา เอามาไว้กิน เอามา คลุกน้ำปลาร้านัวๆช่วงบ่ายๆแก้ง่วง ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาดมากเลยนะ เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวจะไปเด็ดเด็ด เด็ดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า กิน เอาไว้แก้ง่วงตอนบ่ายนะคะ ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้า คงจะแซ่บเนาะ ลูกเล็กมากเลยอ่ะ จะเอาไปเด็ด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 เสร็จแล้วก็ไปคลุกใส่พริกป่น ลูกเล็กมากเลยอ่ะ จะเอาไปเด็ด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 เสร็จแล้วก็ไปคลุกใส่พริกป่น ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาดของบ้านเราแถวบ้านแพ้วเขาปลูก จะพาไปชิม องุ่นจิ๋ว ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาด ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาดมากเลยนะ เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวจะไปเด็ดเด็ด เด็ดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า กิน เอาไว้แก้ง่วงตอนบ่ายนะคะ ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาด ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้า คงจะแซ่บเนาะ เนี่ย ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาดมากเลยนะ เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวจะไปเด็ดเด็ด เด็ดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า กิน เอาไว้แก้ง่วงตอนบ่ายนะคะ ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาด ลูกเล็กมากเลยอ่ะ จะเอาไปเด็ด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 เสร็จแล้วก็ไปคลุกใส่พริกป่น แต่กรอบ กรอบมากๆ เมื่อวานถามเขาอยู่ว่าพันธุ์อะไรแต่จำไม่ได้ มากเลยนะ เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวจะไปเด็ดเด็ด เด็ดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า กิน เอาไว้แก้ง่วงตอนบ่ายนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาด เปรี้ยวจี๊ด พอแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ไปใส่ คลุกกับน้ำปลาร้าน่าจะแซ่บมากๆแต่กรอบ กรอบมากๆ เมื่อวานถามเขาอยู่ว่าพันธุ์อะไรแต่จำไม่ได้ เปรี้ยวมากๆแต่พ่อค้าบอกแล้วแหละว่าเปรี้ยว ก็เลย แต่กรอบ กรอบมากๆ เมื่อวานถามเขาอยู่ว่าพันธุ์อะไรแต่จำไม่ได้ ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาดเปรี้ยวมากๆแต่พ่อค้าบอกแล้วแหละว่าเปรี้ยว ก็เลย แต่กรอบ กรอบมากๆ เมื่อวานถามเขาอยู่ว่าพันธุ์อะไรแต่จำไม่ได้ ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาดเลยนะ เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวจะไปเด็ดเด็ด เด็ดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า กิน เอาไว้แก้ง่วงตอนบ่ายนะคะเปรี้ยวมาก เปรี้ยว โอเคค่ะบ๊ายบาย อะไรนะ เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวจะไปเด็ดเด็ด เด็ดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า กิน เอาไว้แก้ง่วงตอนบ่ายนะคะ เปรี้ยวมากๆแต่พ่อค้าบอกแล้วแหละว่าเปรี้ยว ก็เลยของบ้านเราแถวบ้านแพ้วเขาปลูก จะพาไปชิม องุ่นจิ๋ว ให้ดูอะไรค่ะทุกคน องุ่นเคยเห็นไหม ลูกจิ๋วจิ๋วอ่ะน่ารักดีซื้อมาเมื่อวานจากตลาดเปรี้ยวมาก เปรี้ยว กิโลละ25 บาท องุ่นจิ๋ว ถามพ่อค้าว่าของแถวบ้านเราหรือว่าสั่งมาจากนอกเขาบอกว่า เปรี้ยวมากๆแต่พ่อค้าบอกแล้วแหละว่าเปรี้ยว ก็เลย ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้า คงจะแซ่บเนาะ เนี่ย เปรี้ยวมากๆแต่พ่อค้าบอกแล้วแหละว่าเปรี้ยว ก็เลย พอแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ไปใส่ คลุกกับน้ำปลาร้าน่าจะแซ่บมากๆใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้า คงจะแซ่บเนาะ เนี่ย มากเลยนะ เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวจะไปเด็ดเด็ด เด็ดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า กิน เอาไว้แก้ง่วงตอนบ่ายนะคะของบ้านเราแถวบ้านแพ้วเขาปลูก จะพาไปชิม องุ่นจิ๋ว กิโลละ25 บาท องุ่นจิ๋ว ถามพ่อค้าว่าของแถวบ้านเราหรือว่าสั่งมาจากนอกเขาบอกว่า ข้างเลยนะ เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวจะไปเด็ดเด็ด เด็ดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า กิน